ครับสวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็อยู่กับเกม Construction Simulator 3 เหมือนเดิมครับผม อยู่กับเจ้าแคสเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ ไปกันยาวๆครับท่านผู้ชมเราจะไม่ทำสั้นนะครับ ยาวๆเลยครับสัก10-20 นาทีนะครับมาดูกันครับว่าจะได้กี่นาทีนะ ไปครับผม จ้วงอย่างเดียวครับท่านผู้ชมลุยกับงานบ่อดินเหมือนเดิมครับผม คาดว่าจะได้เล่นเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเนาะ ไปเรื่อยๆครับผม นะครับผมเราก็จ้วงๆไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะครับท่านผู้ชม ไปครับ ฮึบ เสร็จไหมนะ มุมไหนดีอ่ะ ไม่ อึบ ไม่ครับผม เฮ้ยยกขึ้นพี่เดี๋ยวชนกระบาลนะ ฮึบ ใช่ ตึงตึง เราก็ทำแมปนี้ไว้เพื่อขุดดินขายนะท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะ ฝากดูคลิปให้ผมจนจบด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชมนะ เราก็จะค่อยๆขุดไปเรื่อยๆเลยนะครับนะ ไม่ ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรยังไงผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับพอดีว่าเครื่องมือผมยังไม่ดีพอนะครับ นะ ถ้าผมผ่านกฎเกณฑ์ YouTube แล้วผมสัญญานะครับว่าผมจะ ปรับปรุงเครื่องมือให้ดีกว่านี้นะครับถ้าผมผ่านนะครับ ก็ฝากผู้ชมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะ เราก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับเอาทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะท่านผู้ชม เฮ้ย มาแล้วนะครับนะ ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม คือเราต้องพยายาม ทำให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เพื่อจะเอารถลงไปวิ่งดินข้างล่างนะครับท่านผู้ชมแบบจอดไว้ข้างล่างนะครับเพื่อจะให้แมคโครนั่งแท่นตักนะ เราต้องการแบบนั้นนะครับท่านผู้ชม คือเราก็ต้องค่อยๆทำไปเลยเนาะ เพราะว่าแมปก็ถือว่ากว้างพอสมควรนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับเราก็ค่อยๆทำไปนะครับนะ ค่อยๆขุดไปนะครับท่านผู้ชม ก็ฝากท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ ดูคลิปให้ผมจนจบนะครับนะ ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับท่านผู้ชมสำหรับแมปนี้นะครับนะ เพราะว่าก็ถือว่าขุดลึกพอสมควรนะครับนะ สุดบูมเลยนะครับนะ ก็ต้องทำใจหน่อยนะครับนะทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าใช้เวลานานนะครับท่านผู้ชม ไปครับผมเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ ค่อยๆตักไปนะขุดไปขายไปนะครับท่านผู้ชม ย้ายดินออกนะครับนะ <coughs> ไปเรื่อยๆครับผม ก็อาจจะได้ไม่ไวเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมเพราะว่า พื้นที่ใหญ่แล้วเนาะ ขุดลึกด้วยนะครับนะ เราก็อาจจะอยู่แค่แบบหน้างานเดิมๆอะไรประมาณนี้นะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะ ไปครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมนะสวัสดีครับ จุกลู